Challenge ใช้ชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิง Day เจ็ดกันค่ะ วันนี้เราก็ยังคงต่อกันที่เรื่องของงานและความรับผิดชอบของเจ้าหญิง แต่วันนี้จะมาในเรื่องของอาชีพที่เรารับผิดชอบกันอยู่นี่ละจ้า เจ้าหญิงอย่างพวกเราก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกัน ความรับผิดชอบก็แตกต่างกัน แต่เราจะสามารถรับผิดชอบงานที่เราทำอยู่เนี่ยได้อย่างเต็มที่เต็มร้อย มันก็ต้องมาจากใจที่เต็มร้อยของเราก่อนนะเพคะ พอใจเราโล่งใจเราเป็นสุขใจเราอิ่มใจเราเต็มใจเราฟูน่ะ เราจะไม่มีความรู้สึกอึดอัดอะไรกับคนในครอบครัว แล้วเราก็จะส่งพลังงานดีๆเนี้ยออกไปทำให้เราอะทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มร้อยทำออกมาแล้วมันมีประสิทธิภาพอะค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละผลงานที่มันออกมาเราก็จะรู้สึกแบบภาคภูมิใจอ่ะ และความภาคภูมิใจนี้แหละมันจะทำให้ เรารู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าได้ส่งมอบสิ่งดีงามมีมูลค่าออกไปไงล่ะ และยิ่งหญิงออนต้องอยู่กับหน้าเตาแบบนี้ไม่เคยพลาดกับการปกป้องผิวหน้าด้วยการใช้ครีมกันแดดตัวนี้ เพราะจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื่น แถมปกป้องผิวอ่อนโยนไม่ระคายเคืองมั่นใจเลยว่าปลอดภัยเพราะป่าคัดสรรแต่สิ่งที่มีคุณภาพ ยิ่งวัยวัยแม่แม่อย่างเรานะคะ สี่สิบอัพแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องตำไปค่ะ